เคลียร์มิสแกรนด์เมียนมากระชากมงกุฎทิ้งกลางเวที ประกาศคืนตำแหน่งหลังไม่พอใจผลการตัดสิน บอสฉะแหลกมิสแกรนด์เมียนมาเผลอไปเองว่าจะได้ที่หนึ่ง
สำหรับรองอันดับสองของน้องแต่แต่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สูงค่อนข้างจะเกินจริงก็คือน้องไม่มีคุณภาพพอที่จะเป็นอันดับหนึ่ง
เดินหน้าจัดการขั้นเด็ดขาดส่งเรื่องแจ้งสถานทูตพฤติกรรมเข้าข่ายมาเฟีย
ผมจะนำเสนอเอกสารและเรื่องราวทั้งหมดส่งสถานทูตเมียนมาแล้วเราจะบอกกันเนี่ยมาเฟียทั้งกลุ่มอย่างสุดท้ายผมต้องขออนุญาตแจ้งความเอาเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับบอสณวัฒน์ ณวัฒน์ อิสระไกรศิลป์คนดังนั่งเคลียร์วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีห้ามพลาด